สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาทำกระทงกันอีกแล้ว ใกล้จะเทศกาลลอยกระทงแล้วนะคะ เราก็เลยเอาแบบใหม่ๆมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดู เผื่อเพื่อนๆคนไหนนะคะ จะเอาไปต่อยอดสร้างรายได้นะคะ เราก็ดีใจมากๆเลยถ้าเพื่อนๆเอาไปทำเนาะ เริ่มต้นงานวันนี้เราก็จะใช้เป็นใบตองนะคะ ขนาดประมาณหน้ากว้างสามนิ้วค่ะ เอามาห่อแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เราจะห่อเป็นตัวฐานด้านล่างนะคะ ตัวนี้เราใช้ดอกอัญชันในการตกแต่งกระทงในวันนี้ แล้วก็จะใช้เป็นลูกมะม่วงหาวมะนาวโห่นะ เราใช้วัสดุรอบตัวที่มีนะคะ เอามาประยุกต์ เอ่อ ใช้ทำกระทง อ่า แล้วก็นำมาประกอบแล้วนะคะ เริ่มประกอบ การประกอบก็เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ทำเหมือนทุกๆคลิปนะคะ ก็คือจัดวางล้อมรอบ คือใจความสำคัญของกระทงเรานะคะ เวลาเทคนิคที่เราทำเราก็จะทำตัวฐานก่อน แล้วเราก็จะค่อยมาตกแต่งภายใน แบบนี้นะคะ ตกแต่งด้านรอบใน เวลาชั้นที่สองที่เราทำนะคะ เราก็จะใช้เป็นดอกอัญชันล้วนนะ ไม่ได้ใช้ใบตองนะคะ เราก็จะค่อยๆจัดเรียงแบบนี้เลย ทำทั้งหมด สามชั้นนะคะ ด้านนอกหนึ่งชั้น แล้วก็ชั้นดอกอัญชันล้วนแบบนี้อีกสองนะคะ วันนี้เราขออนุญาตใช้เป็นหมุดนะคะ เพื่อง่ายต่อการทำการสาธิตนะคะ แต่เพื่อนๆคนไหนถ้าจะทำตามไปรอยจริงนะคะ ก็ให้เพื่อนๆปรับเปลี่ยนวัสดุอุปกรณ์เอง บางคนอาจจะใช้เป็นไม้กัดนะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่วันนี้เราขอใช้หมุดเพราะว่าเป็นการสาธิตเฉยๆนะคะ เราไม่ได้เอาไปลอยจริงนะ นี่นะคะ เราก็จะค่อยๆจัดวางอย่างนี้เลยค่ะ จะสลับฟันปลาก็ได้นะคะ หรือว่าถ้ามันห่างเกินไปเราก็พยายามจัดเรียงตามความเหมาะสมนะ เราก็จะได้ชั้นในประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราใช้ลูกมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ ทิ่มไม้หรือทิ่มหมุดก็ได้นะคะ แล้วก็เอาไปเสียบเลย เสียบค่อยๆจัดวางอย่างนี้นะคะ เหมือนเดิมก็จัดให้มันเหมาะสมเนาะ ดูว่าแบบไหนวางแบบไหนสวย เพื่อนๆก็สามารถจัดวางแบบนั้นได้เลย เราก็จะทำประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาตกแต่งส่วนด้านขอบข้างๆอีกหนึ่ง อีกหนึ่งรอบนะคะ ก็ใช้เป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่เหมือนเดิม เพื่อที่จะให้สีเขาตัดกับสีของดอกอัญชันนะคะ เท่านี้เอง สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามฝากให้กำลังใจเราผ่านทางช่องทางด้านล่างนะคะ ตอนนี้เรามี YouTube แล้ว แล้วเราก็มี TikTok ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ